พระครูสุธีธรรมบัณฑิตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์นะครับนำตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบก.ปปป.พร้อมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.ครับ ลงพื้นที่ตรวจสอบวัดนครสวรรค์พระอารามหลวงนะครับไปตรวจสอบจุดก่อสร้างโครงการพุทธอุทยานสวรรค์ที่ยังไม่แล้วเสร็จด้วยแล้วก็ตรวจสอบโครงการในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์ครับการตรวจสอบหลายจุดยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับทั้งการปูพื้นกระเบื้องและการก่อสร้างพระประธานขนาดใหญ่หรือพระศรีสัพพัญญู รองผู้บังคับการปปป.ครับบอกว่าเบื้องต้นพบพิรุธการบริหารจัดการเงินโครงการในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ เช่นงบประมาณการใช้จ่ายแต่ละปีครับมีรายจ่ายไม่เพียงพอ ก็คือปีละ เจ็ดถึงแปด ล้านบาทนะครับซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยขอหลักฐานเกี่ยวกับเส้นทางการเงินไปตรวจสอบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตหรือไม่ครับตอนนี้พบเพียงบัญชีเดียวนะครับที่เป็นบัญชีดูแลค่าใช้จ่ายของพุทธอุทยานส่วนบัญชีอื่นๆนั้นอยู่ระหว่างการขยายผลครับ
ซึ่งรายละเอียด เนี่ยนะครับรวมทั้งเอกสารต่างเนี่ยเราก็ได้รวบรวมแล้วนะครับเพื่อจะไป วิเคราะห์แล้วก็ สืบตรวจสอบเชิงลึกต่อไปนะครับว่ามี ความบกพร่องหรือมี มูลเหตุที่เกี่ยวเนื่องกับการทุจริตอย่างไรหรือไม่นะครับซึ่งอันนี้เราต้องไปตรวจสอบเชิงลึกต่อไปนะครับเบื้องต้นเราได้รวบรวมเอกสารไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ส่วนผู้ร่วมปฏิบัติต่างๆก็ ก็อย่างทางท่านมทเขาก็ทางเจ้าที่ปปทก็จะ ไปสืบสวนเชิงลึกต่อไปนะครับตามหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานนะครับ
ส่วนความคืบหน้าการตรวจสอบเส้นเงินของทางวัดนครสวรรค์พระอารามหลวงค่ะตอนนี้ตำรวจพยายามแยกรายรับของทางวัดกลุ่มที่มีการปล่อยเช่าอาคารพื้นที่ในวัดปัจจัยถวายของญาติโยมชาปนกิจและเรื่องอื่นๆนะคะซึ่งแต่ละส่วนมีเงินเข้าออกจำนวนมากจึงต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ ด้านผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตมจรวิทยาเขตนครสวรรค์ระบุค่ะว่าพร้อมให้ความร่วมมือเรื่องเอกสารกับเจ้าหน้าที่ ส่วนกรณีผู้ช่วยศาสตราจารย์สุกัญญาณัฐซึ่งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์ที่ลาออกจากตำแหน่งไปนั้นเบื้องต้นพบว่าเขียนจดหมายลาออกแล้วก็นำมาวางเอาไว้ที่โต๊ะทำงานโดยไม่ได้แจ้งใครค่ะ
บรรจุเป็นรักษาการในเมื่อปีเมื่อสองปีนี้ครับ
อืมอันนี้คือได้รับคัดเลือกเข้ามา หรือว่ายังไงฮะ
ครับผมผ่านการสอบเข้ามาครับ
ปกติการเอ่อการเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยเรามีวิธีการเลือกหรือวิธีการสอบยังไงบ้างฮะ
มีวิธีการจัดสรรนะครับจัดสรรประกาศออกมาครับจัดสรรมาเป็นเป็นไปตามของระเบียบของมจรครับผม
โดยมีคณะกรรมการของมจร
ส่วนกลางครับส่วนกลางเป็นผู้ประกาศออกมาครับ
อืม
การตรวจสอบประวัติของผู้ช่วยศาสตราจารย์สุกัญญาณัฐเข้ามาเป็นอาจารย์อัตราจ้างที่มจรวิทยาเขตนครสวรรค์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับหลังจากนั้นก็มีคำสั่งแต่งตั้งให้เป็นรักษาการผู้อำนวยการมจรวิทยาเขตนครสวรรค์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแล้วก็เพิ่งจะทำหนังสือลาออก ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลนะครับว่าการลาออกจากตำแหน่งแบบกระทันหันมีความเชื่อมโยงกับอดีตเจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์หรือไม่ครับ
ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าพบความผิดปกติเรื่องเงินในบัญชีวัดนครสวรรค์ความผิดปกติที่ว่านี้ก็คือเจอว่าเงินในบัญชีเหลือเพียงหลักล้านบาททั้งๆที่ในอดีตมีการเปิดรับบริจาคมียอดเงินค่อนข้างสูงค่ะและการบริหารจัดการเงินของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบพยานหลักฐานเพราะทุกอย่างยืนยันได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์
มันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับมันเป็นหลักฐาน มันยังไงก็แก้ไขปัญหาไม่ได้นะครับแล้วเราเราก็ตรวจสอบมาพอสมควรแล้ว นะครับ เราเราเชื่อว่า ถ้าไม่ไม่เกิด ตามที่เราคิดไว้ มันก็ต้องมีการบังคับใช้กฎหมายในไม่นานนี้นะครับ
ส่วนการลาออกของรักษาการผอ.นั้นจะเกี่ยวข้องกับคดีความที่เกิดขึ้นหรือไม่ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบครับ